สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับน้องสายคนนี้นะครับผม จี จี ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยนะครับผมวันนี้ วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็ เข้าเนาะ อ่าเข้าอีกแล้วเข้าแบบเน้นๆเลยนะ เน้นๆเลยครับผมนะตัวเลขผมก็ให้แค่เจ็ดหางเองนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม เวลาเข้าก็จะได้แบบเต็มๆเลยนะ เมื่อวานนี้เข้าเป็นปกตินะครับผมนะหกแปดแปดหก เน้นๆเลยนะ <laughs> ยินดีด้วยนะครับผมหวยเล่าผมก็เข้านะ หวยเล่าเข้าเจ็ดห้าเจ็ดนะ ฮานอยก็เข้าหวยเราก็เข้า อ่ะยินดีด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับผมผมก็ยังจะวางให้เหมือนเดิมนะเด่นแค่ตัวเดียว กับตัวเจาะเจ็ดหาง นะแค่นี้ มาตามกันต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมและที่สำคัญเลยก็คือฝากดูคลิปให้ด้วยครับผมอย่ากดเลื่อนอย่ากดข้ามเลยครับผมอันนี้สำคัญมากเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับนะ เนาะก็ฝากด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยฮานอย วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวก่อนจะไปดูแนวทางครับผมนะก็มาดู ผลของงวดเมื่อวานนี้กันก่อน เมื่อวานนี้นะครับผม ฮานอยปกติสามตัวบน สองเจ็ดสี่ สองตัวล่างแปดหก เมื่อวานนี้ผมไม่หก นะเจาะเข้าแบบ เน้นๆอีกแล้ว ตัวเน้นก็จะมีทั้งหมดสี่หางตัวเจาะมีเจ็ดหาง ตัวเน้นสี่หางหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองแล้วก็หกแปดนะ อ่ะก็เรียบร้อยเลยเนาะหกแปดแปดหกนะ เน้นๆเลยครับผม เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม มาเริ่มจากฮานอยพิเศษนะครับผม พิเศษนะครับวันที่ห้า เดือนสิบเอ็ดหกเจ็ด เด่นศูนย์นะครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าครับผม ศูนย์สี่ ตัวกันนะครับศูนย์แปด เจ็ดหางเท่านั้นตัวเน้นก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์สามครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์สี่นะครับผมนะ ฮานอยพิเศษนะครับผมก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับผม ต่อไปเป็นฮานอยปกติ นี่เลยครับผมศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าครับผม ตัวกันศูนย์หนึ่ง ตัวเน้นนะครับผม <coughs> ตัวเน้นเนาะศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์สี่ สี่เนาะอ่ะ เน้นทั้งหมดสี่หางนะครับผม ขอให้มาเป็นตัวเน้นอีกเนาะ อ่าต่อไปนะครับผม ฮานอยปกติเนาะก็จบไปแล้วเนาะต่อไปเรามาดูฮานอย วี ไอ พี ครับผม นี่เลยครับผมศูนย์ ศูนย์แน่นอนครับผมมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์ห้าครับผม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด อืมตัวกันนะครับก็จะมี ศูนย์หนึ่ง สามสี่หก ห้า เจ็ดแปดหนึ่งอ่ะโอเค โอเคครับผม มาดูตัวเน้นครับผม ตัวเน้นก็จะมีศูนย์สาม อ่าไม่ดีกว่าตัวเน้นเอาศูนย์หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับผม ก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับหวยฮานอยนะครับผม ถ้าถูกใจแบบนี้เน้นๆให้แบบนี้ครับผม <coughs> เน้นๆให้แบบนี้ครับผมตัวเลขน้อยตัวแบบนี้ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ